วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พระอุโบสถวัดพระธาตุช้างค้ำวรมหาวิหาร พระอารามหลวง ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสามเณร วัดช้างค้ำวรมหาวิหาร และภิกษุสามเณรที่เดินทางมาศึกษาเล่าเรียน ในโรงเรียนนันทบุรีวิทยา ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุช้างค้ำวรมหาวิหาร พระอารามหลวง จังหวัดน่าน จำนวน สองร้อยหกสิบแปด รูป เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้เกิดข้อจำกัดในการบิณฑบาต โดยมีพระราชศาสนภิบาล รักษาการเจ้าคณะจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายนิพนธ์บุญหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ทหารและตำรวจ ร่วมในพิธีดังกล่าว โรงเรียนนันทบุรีวิทยา เป็นโรงเรียนปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา จัดการศึกษาควบคู่กับแผนกธรรมบาลี เป็นโรงเรียนในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กพด และเป็นโรงเรียนต้นแบบศาสนทายาท เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสามเณรนักเรียนให้เป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งสามเณรนักเรียนที่เป็นบุตรหลานของชาวไทยภูเขาในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดน่าน ที่มาศึกษาบวชเป็นสามเณรนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ซึ่งสามเณรนักเรียนต่างๆซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขออนุโมทนาสาธุด้วยเพคะ